สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาซื้อของเข้ากระเป๋าแต่งหน้ากันนะคะทุกคน
ข่าวเลย ก็อยู่ก็อยู่กับเรา
ด้านในจ้า
กระปุกมันใช้ได้เป็นปี ค่ะ ช่วงสองอาทิตย์แรกอะแนะนำให้สองสองวันครั้ง แล้วต่อไปก็อาทิตย์ละครั้ง อาทิตย์ละครั้งคือเวลาก่อนอาบน้ำนะก็จะมาพอก หน้า แล้วเราจะเห็นความเปลี่ยนแปลงเลยผิว ขาวแล้วมัน
หนูลองสองสองสี่เก้าทาเช้าเย็นไปเลยจะ
ใไป
ทา
ลองปุ๊บขาวปั๊บ
ตัวนี้เหรอครับ
ใช่
ร้อยเก้าเก้า
ร้อยเก้าเก้าใช้ได้นานไม่แพง แต่ว่าอาทิตย์หนึ่งอาทิตย์ละครั้งหรือสองครั้ง
มาร์คหนึ่งบูสเตอร์ สูตร
เป็น booster โดยเฉพาะ
ซื้ออันนี้ไปเสริมทับอีกนะ
แล้วมันบำรุง
มันเหนียวอะ อันนี้ดีไม่เคยใช้ละ
มันไม่กัดผิว
มันเหนียวแต่มันก็ดีเดี๋ยวก็ไปหายืมคน
มันก็ดีดี
ถ้ากลิ่นแรงนี่คือกัดผิว เพราะมันมีแอลกอฮอล์และพาราเบน
กระปุกโคตรใหญ่
ใช่
วันนี้อากาศร้อนร้อนพี่น้องเอ้ย ร้านประจำ เจ้าเก่าเจ้าเดิม
สินค้าตัวไหนไม่เจอสอบถามได้นะคะ
เมื่อคืนไลฟ์สด เน็ตใช้บ่ได้เลยจ้ะ นัดเปลี่ยนทั้งวันทูคอทั้งทูมูฟ เปลี่ยนสลับกันอยู่สามเครื่อง ขึ้นไลฟ์ตัด ขึ้นไลฟ์ตัด สรุปแล้วก็เลยกลายเป็นถ่ายคลิปแทน
นี่ให้โหลด เอาอันพันได้นะพ่ออย่างละหนึ่ง อย่างละสอง หมดอ่ะกันแดด เค เอ ตอนนั้นหมดอ่ะพ่อ โอเคจ้ะ สักครู่นะคะ พี่เป้แววมาร์กหน้าวิซีสองอย่างละสองกล่องสีชมพูกับสีส้ม
อันอันนี้คืออิหยังน่ะ
กิตเตอร์
ที่ที่แม่ซื้อให้งวดก่อนคือบ่เห็นใช้
มันต้องใส่กาวติด อันนี้มันอาจสิเป็นแบบปาดเลย เอาบ่ล่ะ
ก็แล้วแต่เอา แบบเป็นสีบ่อีบ่เด่นกว่าบ่ล่ะ
ถ้าสีขาวมันใส่กับได้
เออ เออ ได้ทุกชุดเนาะอือดีดี นี่นะสีก็มีนะ
ปัดแก้มมีบ่
อืม สีมันคือสิเด่นดีแท้ มันคือสิเด่นดีแท้เนี่ยสองสีเนี่ย
อืม พูดนะคะ
จ้า
แล้ว ถามพี่ก๊อฟก็ได้จ้ะ บริหน้าสีชมพูแบบจ้ะ ตัวหนึ่งหนึ่งกล่อง
อันนี้คือ
อันนี้ร้านตรงเนี้ยมันจะอยู่ทางไปอะโลตัสฮะถ้าไปโลตัสมันจะอยู่ขวามือ มันจึงเป็นร้านศูนย์รวมของวัยรุ่นเลยจ้ะ
ของใครนะ
อ๋อ เรียบร้อยแล้วพี่ กินมักกะโรนี ใช่ ผมไม่นั่งกินเลย
ซื้อน้ำหอมไปฉีด
เมื่อกี้ผู้ใดฉีดน้ำหอมหอมหอมกินนี่ก็หอมด้วยนะ แต่ก่อนแม่หนิงอะใส่หอมหอมจักว่าน้ำหอมยี่ห้อหยังวะ แม่ก็เคยถามแม่หนิงอยู่ว่ายี่ห้อหยังยาย ถามไปถามมาลืมซ้ำว่าซั่นว่า จัก ตอนนี้เราพิสูจน์กลิ่นน้ำหอม ไปแล้วช็อตหนึ่ง น้ำหอมบ่รู้อีถือซื้อกลิ่นใดซั่น กลิ่นชุดเต้นสาบหลายว่าซั่นว่า
อร่อย กาว ติดสองชั้น ขึ้นมา
ได้แล้วค่ะ ถามได้
ขนตาเด้อ
คุณตาพอจะสร้างมา
หึ
คุณตาที่บ้านไปสร้างมาแล้ว
พวกอันนี้ขนตายาวเติบเลย เนี่ย ขนตายาวหนาพร้อม
ว่าเป็นชอบ
อืม อาจจะว่ากล้องหมุนไวแหน่เด้อเพราะว่าของสินค้ามันอยู่ใกล้ๆตัวจ้ะ มันก็เลยอาจจะมองคล้ายๆว่าแพนกล้องเร็วเกินไป
หนูยังตาลายกับฟองเลยตอนเนี้ย
เพราะของมันอยู่ใกล้ๆเวลาถ่ายคลิปถ่ายหยังมันอยู่ใกล้ๆจ้ะ ถ้าถ่ายไกลๆมันก็จะเป็น ปกติ มันคล้ายๆกับแพนกล้องไม่เร็ว ได้หยังแหน่แล้วเนี่ย ว้าบ โอเค
ท่านนี่หลายบาทเนาะ
หลายแล้ว
ให้โฟมล่างที่หนูใส่ ประจำ
วางกระตาลง อ่ะ
ค่ะพ่อแม่
อืม
สำหรับคลิปนี้เราขออนุญาตปิดคลิปก่อนนะคะขอบพระคุณทุกๆคำอวยพรที่สนับสนุนมานะคะแล้วก็ขอบคุณทุกๆคะแนนที่พ่อแม่สนับสนุนมานะคะแล้วก็ขอบคุณทุกๆคำอวยพรนะคะพ่อแม่ ไว้พบกันคลิปหน้าเด้อค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย